มีใครเคยถ่ายรูปตัวเองหน้ากระจกแบบนี้ไหมครับ ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ดูแล้วธรรมดามากๆ และก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยครับ ถ้าอยากให้ดูสวยกว่านี้ให้ลองใช้วิธีนี้ดูครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ขั้นแรกให้เรากดสัญลักษณ์ลูกศรตรงกลางและกดสัญลักษณ์แฟลชจากนั้นกดเปิดได้เลยครับ แล้วก็มากดสัญลักษณ์บวกลบตรงนี้ ให้ตั้งค่าชดเชยแสงมาที่บวก 1.0 ภาพจะได้ดูสว่างขึ้น และมากดสัญลักษณ์ฟิลเตอร์ เลือกฟิลเตอร์ที่ชื่อว่าแจ่มใส จากนั้นให้นำแขนของเรามาทาไว้บริเวณอ่างล้างหน้า และวางใบหน้าของเราไว้บริเวณจุดตัดเก้าช่อง เมื่อพร้อมแล้วกดถ่ายได้เลยครับ ซึ่งรูปที่ได้ก็จะดูสวยงามแบบนี้เลย หรือจะหลับตาข้างขวาไปแบบนี้ก็ได้ กดถ่ายรูปที่ได้ก็ดูสวยงามเหมือนกันเลยครับ หรือจะเปลี่ยนตำแหน่งมือนิดหน่อย ให้นำมือมาวางไว้ปลายคางแบบนี้และกดถ่ายรูปที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลย มุมสุดท้ายลองเอาหลังมาพิงไว้ข้างกำแพงตรงนี้ เวลาถ่ายก็ให้เราหันข้างถ่ายแบบนี้ได้เลย แสงแฟลชจากมือถือจะทำให้ผิวของแฟนเราเลยดูขาวทำให้จากรูปธรรมดาธรรมดาตอนแรกแบบนี้ ก็จะกลายเป็นรูปสวยๆง่าย ๆ แบบนี้เลย